วัสดีนะครับก็พบกับผมนะครับ SnowFayP นะครับวันนี้ก็ผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับนะครับเรื่องโปรโมชั่นรายเดือนนะครับสำหรับเกม Ragnarok Landverse นะครับ ที เอช พี่ๆบางคนนะครับอาจจะกำลังสงสัยนะครับก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าโปรโมชั่นนะครับที่ทาง Ragnarok Landverse ที เอช จัดมานะครับจะสามารถใช้ร่วมกับ Pay to Win ได้ไหมเพราะว่าถ้าเราเติมนะครับผ่าน Pay to Win เราก็จะได้ส่วนลดต่างหากอีกเนาะในส่วนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของการเติมเงินแพ็ครายเดือนของ Ragnarok ที เอช นะครับผ่าน Pay to Win Top Up ให้พี่ๆได้ดูกันว่าสามารถเติมได้แล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงนะครับรวดเร็วแถมปลอดภัยอีกต่างหากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป ก็สำหรับนะครับ Ragnarok Landverse ที เอช นะครับหรือว่า Thailand นะครับก็จะมีโปรโมชั่นรายเดือนนะครับให้เราเติมกันในทุกๆเดือนแบบนี้แล้วก็สำหรับพี่ๆที่เติมอยู่แล้วก็จะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับที่จะได้ของแถมกันอย่างนี้ไปเลยนะครับอย่างเช่นโปรโมชั่นของ Top Up Milestone จำเดือนกันยานะครับก็คือเดือนที่ผมทำคลิปอยู่นี่เนาะแล้วก็เติมเงินครั้งแรกจำเดือนกันยายนนะครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันก่อนนะครับว่าสำหรับเดือนนี้เขาให้อะไรมานะครับก็สำหรับนะครับในส่วนของโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับพี่ๆบางท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมเติมไป หมื่น Moonstone แล้วไม่ได้โปรโมชั่นผมก็ขออนุญาตนะครับแนะนำแบบนี้ก่อนในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเติมเงินครั้งแรกนะครับเราจำเป็นต้องเติมตามที่เขาแจ้งไว้อย่างเช่นถ้าเราจะรับในโปรโมชั่นแรกนะครับเราก็ต้องเติมแบบสิบไอออนหรือ หนึ่งพัน Moonstone แบบพอดีถ้าเราไปเทียบกับทางของ Pay to Win ก็จะเป็นในส่วนของแพ็คนี้เนาะอันนี้นะครับแพ็คสามสิบไอออนนะครับหรือ สามพัน Moonstone ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือแพ็คห้าสิบไอออนนะครับหรือว่าแพ็คห้าพัน Moonstone ก็คือแพ็คอันนี้นะครับก็ราคาจะถูกลงอีกต่างหากเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจที่จะเติมแพ็กเกจไหนนะครับผมต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงไม่ใช่ว่าเราจะเติมในส่วนของแพ็คห้าสิบนะครับไอออนหรือ ห้าพัน Moonstone แล้วเราจะได้หมดเลยไม่ใช่นะครับเราจะได้แค่ในส่วนนี้อย่างเดียวนะครับหรือเราเลือกที่ไม่เอาอันนี้เราจะไปเติมอันนี้เราก็เติมแค่แพ็คสามสิบไอออนนะครับหรือ สามพัน Moonstone ผ่านของทาง Pay to Win ก็จะได้ตามแพ็คที่เราเติมไปเลยนะครับเช่นอ่าสิบไอออนสามสิบไอออนห้าสิบไอออนก็คือ หนึ่งพัน Moonstone สามพัน Moonstone ในนี้ครับแล้วก็ ห้าพัน Moonstone นะครับถ้าเราเติมทั้งหมดเลยนะครับสามครั้งนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดสามโปรโมชั่นเลยเนาะในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับเติมให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับว่าเติมผ่าน Pay to Win Top Up นะครับรวดเร็วทันใจแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนเนาะเราเริ่มกันจากนะครับเติมแพ็ค หนึ่งพัน Moonstone ก่อนนะครับใส่ ไอ ดี เกมของเรานะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Snow ให้ผมด้วยนะครับเราก็กดถ้าสมมุติว่าเรามีเครดิตอยู่แล้วนะครับด้านบนเนาะที่เราเติมไว้แล้วนะครับของ Pay to Win Top Up เราก็สามารถสั่งซื้อได้ด้วยเครดิตได้เลยนะครับมันก็จะหักในส่วนของเครดิตไปนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อทันทีนะครับเราก็จะมีอ่า คิว อาร์ นะครับของ Mobile Banking ให้พี่ๆสแกนเนาะในส่วนนี้ผมก็มีเครดิตนะครับเดี๋ยวผมจะสแกนเครดิตไปนะครับอันนี้เราก็กดสั่งซื้อนะครับแล้วก็มันจะมีประวัติเติมเกมขึ้นมานะเราก็กดไปอันนี้นะครับก็ขึ้นสำเร็จแล้วนะครับในส่วนนี้รวดเร็วทันใจมากเลยแล้วก็เราไปดูนะครับหน้านี้ในส่วนของโปรโมชั่นกด refresh หนึ่งทีแค่นี้นะครับรวดเร็วทันใจมากเราก็จะได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพัน Moonstone แล้วเนาะงั้นผมจะเติม สามสิบ กับ ห้าสิบ พร้อมกันไปเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เติมเงินครับเลือกเกม Ragnarok Landverse นะครับก็ไปในส่วนของ สามพัน Moonstone ใส่ ไอ ดี เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดให้ผมเหมือนเดิมนะครับกดสั่งซื้อด้วยเครดิตนะครับในกรณีที่เรามีเครดิตด้านบนอยู่แล้วเนาะนี่ปุ๊บเข้าไปที่หน้าประวัติเติมเกมแล้วเราก็พับจอมาดูได้เลยนะครับกด refresh เนี่ยแป๊บเดียวนะครับรวดเร็วทันใจมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเติมแพ็คห้าสิบไอออนหรือ ห้าพัน Moonstone เนาะนี่เติมเงินเลือกเกมนะครับแล้วก็ไปที่ ห้าพัน Moonstone นะครับก็ไปในส่วนของอันนี้นะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์ใส่ ไอ ดี แล้วก็กดสั่งซื้อด้วยเครดิตสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยขึ้นสำเร็จปุ๊บแล้วเราก็มาดูที่หน้านี้เลยกด refresh หนึ่งทีเป็นไงครับรวดเร็วทันใจไหมเพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะพี่ก็จะได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเติมเงินนะครับครั้งแรกกับ Ragnarok Landverse ที เอช เลยเนาะ ในส่วนถัดไปนะครับในส่วนโปรโมชั่นถัดไปนะครับของ Ragnarok Landverse ที เอช นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Top Up Milestone นะครับประจำเดือนกันยายนนะครับก็ของรางวัลแบบมากมายเลยนะพี่ที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนนี้สำหรับพี่ๆนะครับที่จะเติมไปทำ slot Union อันนี้จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับ สี่ร้อยห้าสิบ ไอออนนะครับหรือ สี่หมื่นห้าพัน Moon นะครับก็ของรางวัลในรอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับคนที่จะเติมเนาะก็ได้ไข่เปิดสัตว์สามใบแล้วก็มีในส่วนของ เอช อี นะครับนะทั้ง อี เอ็กซ์ พี Level แล้วก็อ่า Bubble Gum นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของนะครับ Event Kafra Buff อีก เจ็ด วันอีกด้วยนะโหคุ้มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็มาลองดูนะครับว่าที่เราเติมไปในส่วนของโปรโมชั่นแรกนะครับอันนี้นะครับเติมเงินครั้งแรกนะครับมันจะมาสะสมในส่วนนี้ด้วยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันกด refresh หนึ่งทีนะครับเห็นไหมเมื่อกี้นะครับที่เราเติมไปในส่วนของโปรโมชั่นนี้ก็คือ สิบ สามสิบ นะครับแล้วก็ ห้าสิบ นะครับไอออนก็คือแพ็คของ Pay to Win อันนี้ที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับก็จะถูกนับรวมไปด้วยในส่วนของโปรโมชั่นอันนี้นะเห็นไหมก็จะขึ้นอันนี้นะครับ เก้าสิบ ไอออนเพียงเราเติมตามจำนวนที่เขาต้องการเช่น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับไอออนหรือ สี่หมื่นห้าพัน Moon ก็จะได้ในส่วนของบัตรเปิดสล็อตตัวละครไปด้วยเลยเนาะอย่างของผมเมื่อกี้นะครับที่เติมไปก็จะเป็นในส่วนของ เก้าสิบ ไอออนเนาะเดี๋ยวผมต้องเติมให้ครบนะครับในส่วนนี้ก็คือตอนนี้ผมต้องเติมเพิ่มไปเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ออนนะครับลบ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับลบกับ เก้าสิบ เท่ากับผมต้องเติมอีก สามร้อยหกสิบ ออน สามร้อยหกสิบ ออนก็เท่ากับประมาณ สามหมื่นหกพัน Moonstone เนาะเราก็มาดูหน้านี้เราก็กดอันนี้หนึ่งแพ็คนะครับในส่วนของเครดิตผมไม่น่าจะพองั้นเดี๋ยวเราอันนี้ใส่ ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดให้ผมเหมือนเดิมแล้วก็กดสั่งซื้อทันทีครับสำหรับในกรณีที่เราไม่มีเครดิตนะครับหรือว่าเครดิตไม่พอนะก็สามารถกดสั่งซื้อเพื่อเนี่ยครับสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ของ Mobile Banking ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากเดี๋ยวผมขออนุญาตสแกนแป๊บนึงนะครับอันนี้ผมก็สแกนไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารวดเร็วทันใจแค่ไหนเนาะ เนี่ยครับแป๊บเดียวรวดเร็วจริงๆเลยนะจากที่ผมสแกนพอเรากดโอเคปุ๊บเนี่ยครับเราก็มาดูยอดหน้าเติมเงินได้เลยนะครับปุ๊บกด refresh หนึ่งทีเห็นไหมรวดเร็วทันใจมากตอนนี้เราก็ขาดอีกประมาณหกสิบออนนะครับหรือว่าประมาณ หกพัน Moonstone แล้วก็กลับไปที่หน้าเติมเงินนะครับกดเติมเงินเลือก Ragnarok อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เราก็ดูว่าแพ็คไหนนะครับที่เป็นหกสิบออนนะครับหรือว่า หกพัน Moonstone อันนี้ก็ไม่เพียงพอนะอันนี้ก็จะกับห้าสิบไอออนนะครับหรือว่า ห้าพัน Moon แล้วก็เติมแพ็คนี้เข้าไปก็ได้ครับเลือก ไอ ดี เราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับก็ทาง Pay to Win ก็จะแจ้งจำนวนเงินมาให้เนาะว่าเป็นประมาณเท่าไหร่เราก็กดตอนนี้ในส่วนของเครดิตผมพอนะครับกดสั่งซื้อด้วยเครดิตอย่าลืมใส่โค้ด snow ให้ผมด้วยนะครับกดสั่งซื้อปึ๊บปั๊บรวดเร็วทันใจมากแค่นี้เสร็จแล้วนะพี่แล้วเราก็กลับไปที่หน้านี้เนาะกด refresh เห็นไหมรวดเร็วทันใจไหมเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของโปรโมชั่นรายเดือนนะครับในส่วนของเติมเงินครั้งแรกประจำเดือนนะครับแล้วก็ Top Up Milestone ประจำเดือนนะครับของ Ragnarok Landverse Thailand นะครับก็สามารถเติมได้ผ่าน Pay to Win นะครับด้วยราคาพิเศษสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกมนะครับในราคาที่ถูกลงนะครับรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยยังไงนะครับก็ฝาก Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับบริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัตินะครับแล้วก็เวลาพี่ๆมีปัญหาเรื่องการเติมเงินนะครับมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจจะเติมสามารถสแกน คิว อาร์ หน้าจอของผมนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ description ด้วยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งสำหรับนะครับพี่ๆที่เติมเสร็จแล้วนะครับเวลารับของโปรโมชั่นนะเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับรับรางวัลครับนี่รับให้หมดเลยนะพี่แล้วก็เราก็ไปดูในส่วนนะครับของหน้าเกมปึ๊บครับกลับมาในส่วนของหน้าเกมของเรานะครับของรางวัลนะครับก็จะถูกส่งเข้าไปที่นะครับ Rolodex ของเกมเนาะเราก็กด refresh ได้เลยประกาศนะครับนี่นะครับของรางวัลก็จะถูกส่งเข้ามาในนี้นี่ เราก็กดรับทั้งหมดมาเลยก็ได้นะครับก็จะได้เป็นกล่องในส่วนของกล่องโปรโมชั่นนะครับเนาะอันนี้นะครับสิบไอออนนะครับนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นสามสิบไอออนนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับห้าสิบไอออนนะครับหรือ ห้าพัน Moonstone นั่นเองนะเพียงเท่านี้ก็จะได้รับของรางวัลตามปกติแล้วเนาะสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ช่อง SnowFayP ด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าหรือ live stream หน้านะครับขอบคุณที่รับชมด้วยสวัสดีนะครับ หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า pay to win top up dot com ง่ายๆเพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพย์ทูวินท็อปอัพ หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ
One, two, three, four.